แม่เก็บเลย กินเยอะแล้ว โอ้เยอะอุ้ยป้ามาป้ามา สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
นักแคนจะมาทำอะไรครับวันนี้
จะมารีวิวขนมเล
โอ้รีวิวขนมเล ขนมเลอยู่ไหน
ขนมเลตัวนี้
อ๋อมาดูซิเป็นยังไงสีอะไร อ๋อหันทางนั้นมา หันทางเลมา โอ้โห รีวิวขนมเล อ่ะพ่อแกะให้นะ ดีใจไหม
กินได้เลยกินอะไรครับ
โอ้โห ขนมเลมาแล้วครับ
ว้าวว้าว ว้าว
ว้าวอ้ำ อร่อยไหมครับ
อะไร เดี๋ยวยังครับ
ครับ
ขนมเด็ดน่าอร่อยจังเลยนะ
ครับขนมเลน่าอร่อยจังเลยนะ อร่อยไหม พ่อกินด้วยได้ไหม
ให้กินด้วย
พ่อกินด้วยเอาชิ้นไหนให้พ่อเอามา เอาชิ้นไหนให้พ่อหนึ่งชิ้นเร็ว ตกพื้นแล้วไม่กินนะ เอาไหนให้พ่อ
จะรู้กิน
โอ้ยไม่ให้พ่อเหรอ เอาไหมพ่ออันนึง
เล่นกินขนมไหมครับ
ขนมเลครับเอาไหมพ่ออันนึงเร็ว
เล่นกินขนมอะไรกับแม่
ไหนว่าจะให้พ่อกินด้วยนะ ขี้หวงแล้วเนี่ย เนี่ยลืมคำสัญญาไหนให้พ่อกินด้วยไหม หวงหวงหวงขอหน่อย ขอหน่อย ขอหน่อยครับ
พ่อกินด้วยสิลูก พ่ออุตส่าห์แกะให้ ให้พ่อด้วยชิ้นหนึ่ง
ขอหน่อยครับ
คุณกินได้เลยครับ
คุณแคนครับพ่ออยากกินขนมเลครับขอหนึ่งชิ้นครับ ทำหูทะลมนะครับ ได้ยินไหมครับ
ได้กิน
ขอหน่อยครับหนึ่งชิ้นครับ ว้าย เอาอันกินแล้วเหรอ ขออันใหญ่ๆทำไม ขอบคุณครับ อร่อยจริงๆด้วย กินอย่างฟิน
สวัสดีครับ ขนมเล่นนะอร่อยจังเลยนะ
รสชาติมันเป็นยังไงครับ
รสชาติมันเป็นอย่างนี้
โอ้เป็นอย่างนี้ เค็มๆมันๆตกพื้นแล้วไม่กินครับ
ได้ยินขนมไหมครับ
ขนมเลรสชาติมันเป็นยังไงครับกินแล้ว คุณแคน ตกพื้นแล้วไม่กินครับ เอาทิ้งครับทิ้ง
ไอ้พ่อกิน
วายตกพื้นแล้วเอาทิ้งเลย กินเยอะแล้วพ่อจะเก็บนะครับ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่
เอาไว้กินตอนเย็นอีก
ไม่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 
มันอร่อยขนาดนั้นเหรอ
ไม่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 
แม่บอกว่ามันมีโซเดียมเยอะ
ไม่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 
ตอนเย็นอีกค่อยกินอีกเนาะ
ไม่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 
เอาอีกชิ้นเดียว อีกชิ้นเดียวพอ เอ๊ะฟินจัง
ขนมเล่นนะอร่อยจังเลยนะ
ครับ
ขนมเล่นนะอร่อยครับ
อีกชิ้นเดียวครับ แม่บอก เอาไว้กินตอนเย็น กับเพิ่มพูน ชิ้นสุดท้ายแถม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 เลือกเอาชิ้นใหญ่ที่สุด
ดูคุณ โอ้กินขนมเลยครับ
ครับเลือกเอาชิ้นใหญ่ที่สุดครับชิ้นสุดท้ายแล้วครับใหญ่ที่สุดใหญ่ที่สุดอันนี้เหรอ โอเค
ลูกชิ้นชิ้นลูกชิ้น
ครับเก็บเลยตามกติกา
ไม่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 
พอเอาไปกินตอนเย็น
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่
กินเยอะไม่ดีมันจะเป็นเด็กอ้วน
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่
พอแล้วแม่บอกพอแล้ว
ไม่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 
<laughs>
ไม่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  ไม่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 
เอางั้นนั่งดูนั่งดู นั่งดูกินชิ้นนี้แล้วนั่งดูดมเอา ดมเอา
เล่นกินกับอะไรคะ
โอ้ยิ้มถ้าได้เขียนวางลงแล้วยิ้ม
เล่นกินกับอะไรครับพ่อ
ครับกินขนมเลครับ
เล่นกินกับอะไรครับ
กินเยอะมันไม่ดี
มันจะเป็น
เด็กอ้วน
น้อง
มันจะเป็นอึ่งอ่างให้กินเยอะอ่ะ
มันจะเป็นอึ่งอ่าง
ครับงั้นก็เก็บ
ไม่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 
มันจะเป็นอึ่งอ่างกินเยอะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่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  ไม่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 
ดมเอาดูเอาดมเอา
กินกับอะไรครับ
เฮ้ย
กินกับขนมอะไรครับ
ขนมเลครับ ดมเอาพอละ ชื่นใจชื่นใจ
จะกินมาม่า
ไว้ มีเลอยากกินมาม่า
น่าอร่อยน่าอร่อย
น่าอร่อยน่าอร่อย
อีกคำ
อีกคำอีกคำพอเนาะ
อีกคำพอเนาะ
ครับพอละดมเอา ดมเอาดมเอาเอา ชื่นใจชื่นใจ โอ้แฟนคลับเล
เป็นขาวใครครับ
แฟนคลับขนมเล
เอ็กินขนมอะไรคะ
ขนมเลครับ
ขนมอะไรคะ
เอ้ยพอแล้วนะ
เราไม่พอ
พอแล้ว
เราไม่พอ
มันจะเป็นเด็กอ้วน
มันจะเป็นน้องอ้วน
ครับกินเยอะจะเป็นน้องอ้วนไม่ดี จริงจ้าจริงจริงจริง
แล้วอุ้มบอกว่าน้องแคนทำอะไรครับ
น้องแคนกินขนมเยอะมันจะเป็นเด็กอ้วน
มันจะเป็นน้องอ้วน
ครับจะเป็นน้องอ้วน
น้องบนบอกว่าพี่แคนทำอะไรครับ
พี่แคนอย่ากินเยอะ ขนมนะ ดมเอาดมเอาดมเอา หอมชื่นใจ หอมชื่นใจหอมชื่นใจ ฟินฟิน
ฉันเรียกขนมไหมครับ
ขนมเลครับ พอแล้วครับพอแล้วแม่บอกพอแล้วมันเยอะแล้ว ดมเอาดมเอาดมดมดม
ตั้ง
ดมเอานะ พอแล้วดมเอาดมเอา อุ้ยแค่นี้ก็ชื่นใจ พอแล้วนะเอาไว้กินตอนเย็นกับเพิ่มพูนนะพอแล้วพอแล้ว
ไม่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 
พอแล้วแค่กินแค่นี้ พอเลย
เอาอีกแล้ว
ไม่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  ไม่ไม่ไม่
แม่เก็บเลย กินเยอะแล้ว โอ้เยอะอุ้ยปลามาปลามา ปลามอปลามอปลามอมาปลามอมา <laughs>